เดี๋ยว แบบ อารมณ์ว่ากว่าเสียงกรี๊ดจะมาปุ๊บเนี่ยน้ำเกือบหมดขวดแล้ว โอ้เขาป้อนกันเว้ยเขาป้อนกัน โอ้ย
เดี๋ยวเองก็หึงหรอก มาต่อหน้าคนได้ยังไง
อ่ะ ไบร์ทมีอะไรอยากจะพูดครับ
ถึงช่วงเวลาที่ผมรอคอยแล้ว
อะไรไบร์ท ทั้งคอนเสิร์ตไบร์ทไม่พูดเลย
ช่วง เล่นมาทั้งคอนเสิร์ตนี้มารับของอย่างเดียวนะ ใครมีของอะไรเอามาได้ เป็นยังไง เอาตามมาดิ
โอเค
มารับของ
ตอนนี้เป็นช่ว
ใครมีดอกไม้นะฮะใครมีดอกไม้อะไร
โอเค
งมอบของให้กับศิลปินค่ะใครมีอะไรมาฝากจากไม่ว่าจะเป็นหมูยอผักหมี่ผักไทย
ดอกไม้
มาได้เลย
งั้นให้ Bright Nest เริ่มพูดขอบคุณแฟนคลับ Bright Nest ก่อนเลย
โอเค
เราโยนอย่างนี้เลย
ต้องมองหน้าอย่างนี้วะ
โอเค
โอเคค่ะก็
โอเค
เขินจัง เริ่มจากคู่เราก่อนเนาะ ค่ะ
เริ่มเลย
เริ่มจากนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะต้องวันนี้ขอบคุณทุกๆคนจริงๆค่ะแฟนคลับจากทุกบ้านเลยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ดีใจที่วันนี้ได้มีโอกาสดีๆแบบนี้ก็ ช่วยกันกรี๊ดหมดจริงๆต้องขอบคุณจริงๆนะคะแล้วก็ขอบคุณบ้าน Bright Nest นะคะ อยู่กันมา4 ปีแล้วเนาะใช่ค่ะก็ยังเป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนให้เราอยู่ทุกวันนี้นะคะแล้วก็บ้านเดี่ยวเนสด้วยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะนี่ก็อยู่กันมาโอเซ
อ๋อ
เซจริงๆเซจริงๆขอบคุณจริงๆค่ะอยู่กันมาตลอด4 ปีก็ยังรักแล้วก็ มาให้กำลังใจเหมือนเดิมนะคะ รักนะ
มีความเกาหลี นะฮะ
อายาเซล
ก็ขอบคุณแล้วกันนะครับทุกๆท่านนะฮะที่ ซื้อบัตรมานะครับชมพวกเรานะครับผมคอนเสิร์ตครั้งนี้นะฮะไม่มีทุกคนไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยนะฮะ เราตั้งใจซ้อมเราตั้งใจเล่นเพื่อทุกๆคนจริงๆในวันนี้ นะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยนะฮะบ้านไบรท์ ขอบคุณมาก บ้านอื่นก็ให้ขอบคุณแล้วกัน ก็มีเท่านี้แล้วนะฮะก็ ขอบคุณด้วยละกันนะฮะถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะฮะเราสนุกจริงวันนี้นะฮะขอบคุณมากครับ
ค่ะ